สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมก็ได้ ปลาหมึกสดๆมาวันนี้ครับมาสิมาเฮ็ดกินลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู๊ดแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งครับวันนี้เนี่ย ปลาหมึกงามๆเดี๋ยวเดี๋ยว ล่างจิ้มน้อยก่อนครับ แล้วที่ออกโอ้ยงามโตงามขนาดครับ ปลาหมึกเอ้ย สวยๆ เดี๋ยวล่างกันครับล่าง ล่างมันก่อน อ่ะ อ่ะจัดการล่างเสร็จแล้วเอาน้ำออกกันครับ อ่าน้ำออกแล้วครับตอนนี้ก็ เอาอีกน้ำนึงก่อนดี น้ำนึงล่างจักหน่อยคนน้ำจักหน่อยโอ้สวยงามครับปลางามครับ นะปลาหมึกโตงามงาม อ่า ทีนี้ก็มาจัดการ เผาโซดาแช่ไว้จะประมาณสัก สามสิบนาทีครับ เพื่อมันจะได้แข็งตัว ยำกรอบๆ โอเคครับตอนนี้ก็ทิ้งไว้จะประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งวิธี เช็คกันอีกทีนึง โอเคครับ ครับมาเอาตอนนี้ในช่วงเวลาที่เขาทาปลาหมึกมักไว้เยอะครับเขาก็มาเฮ็ด น้ำจิ้มซีฟู๊ดกันครับอ่ะกระเทียม นี่ครับรากผักชีครับ แล้วก็พริก หอมพริกสดหอมครับ ไอ้พริกนี่ครับเผ็ดน้อยๆ ใส่ได้หลาย นี่นะครับ หาทีนี้ ก็มาตำให้มันละเอียดครับ ครับหลังจากตำละเอียดแล้วครับนี่เขาก็มาปรุงกันครับ กันนี้แล้วครับของขาดไม่ได้เลยครับเนี่ยต้องใส่ ใส่น้ำปลาลงไปครับ พอประมาณนะครับเพราะมันเป็นน้ำ และกะ น้ำตาลปิ๊บครับ ไม่ต้องใส่หลายหรอกใส่ประมาณนี้ครับใส่ไปดีก่อน แล้วก็บักนาวครับ บักนาวนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู๊ดมันต้องมีรสเปรี้ยวครับ เปรี้ยวครับ มันก็ต้องชิมมันก่อนว่ามันติด เปรี้ยวหรือไปพอได้หรือยัง แจ๋วแล้วครับ แซ่บแล้วครับตอนนี้ คักครับอันนี้คักคักคัก อ่ะใส่ถ้วย นะครับหลังจากที่ ล้างหมึกล้างอย่างมาเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เขาก็มาใส่จัดการลวกครับน้ำก็ร้อนแล้วลวกไปเลยครับ นี่ปลาหมึกตัวงามเลยครับ ลวกไปเลย พร้อมกันทีเดียวไปเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา นี่ครับ อ่ะได้ที่แล้วครับ ทีนี้เขาก็เอาขึ้นใส่ จานไปเลยเดี๋ยวไปกินกันครับ นะ หนวดมันหลุดครับ ครับเดี๋ยวไปกินกันครับ ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มา หลังจากที่ปลาหมึก ลวกเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านกรรมวิธีมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เขาก็มากิน นอกบ้านครับเอาบรรยากาศทะเลยัง อยู่หลังบ้านครับทะเลหลังบ้านครับ อ่ะเอาบรรยากาศจักหน่อยครับเดี๋ยวมาลอง กินบ้างครับตอนนี้ มันน่ากินเป็นตากินขนาดครับเนี่ยโอ้ยโตงามๆเนี่ยเป็นตากินขนาดเลย ลอง ชิมบ้างก่อนจักหน่อย นะครับ ครับครับ กินกับผักตับโอ เข้ากันคักอันเนี้ย อันนี้ ยังมาเท่าไหร่ครับ นี่ที่เด็ดกว่านั้นอีกนี่ วาซาบิ นี่เป็นกำ มา สีมาลองปรุงวาซาบิเบิ้งครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่วาซาบิ ขึ้นดังเห็นๆแล้วถ้าเบิ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่วาซาบินี่เข้ากันขนาดครับที่แซ่บขนาดลองเฮ็ดกินเบิ้งได้ ไปคักๆรถ กินคำเดียวมันขึ้นดัง <laughs> ไม่ห้วยกันไปเลย ยังยังไม่พอ ใส่เข้าไปอีก อ่าเดี๋ยวลองเบิ่งกันครับ ว่ามันจะขึ้นซ้ำใด โอ้ยเขียวปึ๊ดเลยตัวเนี่ยเขียววาซาบิครับ นะ เขียว ปึ๊ดเลยนะ นะ เขียวขนาดเลยครับ ที่เสียบครับว่ะ อ่ะซิมบัง เอ้ย บักขนาดเลยครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาเต็มที่ไปนะครับ กินเต็มที่เลย อืม เอาไปนี้ละ คักคักรส อืม ดังบักขนาดครับ โอ้ คัก โอ้ยหายใจแทบไม่ออก อืม มีชายทะเลครับอะไรยินเสียงคลื่นทะเล เสียง ผู้คนยางพานเนี่ย อาจจะได้ยินเติบอยู่ ปีกล้วย แล้วเขาท่านี่ด้วยครับ ที่รสฝาดแน่กินกับวาซาบินี่ครับ อ๋อครับ ครับครับ หนวดมันครับ จิ้มคักๆแล้วครับให้มันขึ้น <laughs> เนี่ย เต็มที่เขียวปึ๊ด โอ้แซ่บขนาดครับแซ่บครับ น้ำจิ้มซีฟู๊ดใส่วาซาบิ โอ้ มันคือเขากันคักแถววะ โอ้ ขึ้นดีครับ อืมต่อแตก ตอนนี้ทะเลกำลัง จากตอนนี้มันจะขึ้นจากที่ลงหรอกเนี่ย ตอนนี้น้ำก็ใกล้หอดฟังอยู่ เรือหาปลาเรืออย่าง คนมาหาหอยหาอย่างกระไรอยู่ครับตอนนี้ ช่วงนี้เขาท่านให้นักท่องเที่ยว อ่า มาเที่ยวเท่าไหร่ มีแต่คนแถวบ้านนี่แหละครับมาหาอยู่หากินแถวนี้ ครับ <laughs> มีแขกรับเชิญครับ เพิ่นอยากเข้ากล้องน้ำมาสั้น <laughs> อยากกินเห็นกินแล้วเพิ่นหิว มาไหมเมียผมเองเลยนะครับ มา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 เถามา มามามา มานั่งครับมานั่ง นั่งรถมานั่งรถ
ไม่ไม่ห้องเอาแค่เค็มอันเดียวหยิบมา
เอา เดี๋ยวตัดให้
เยี่ยม
ขี้อายครับ มันว่ากล้า เอา
โอ้โห
ขึ้นจมูกเลยแหละลองดูดิ
อื้อหือ
<laughs> ก็นั่งดิ เพิ่นขี้อายครับเพิ่นเพิ่นอยากเห็นแล้วเพิ่นอยากกินน้ำมันนะเห็นว่ากินแซ่บว่าซั่นเพิ่นเลยอยากกินน้ำ เป็นได้แล้ววันนี้ โอเคไหม เอานี่กินเข้าไปดิ เดี๋ยวมันจะหายเผ็ด เข้ามาดูอย่างเงี้ย เอาดิ ไม่เอาละ
กินไม่ได้
<laughs> คำเดียวอยู่หมัดครับ สองหนวดเลยครับ <laughs> หนวด จะไม่เงียบไปไหนหรอกหนวดพอประมาณ ถ้าคนกินปะโป้มกะ หนวดละคำ ผมกินโป้ม ผมเลยเอาคำละหนวดสองหนวด อ่า เออย่อยปบปบเร็วนะ ขนาด ตาแตกเลยพี่น้อง ปาด เต็มเต็ม ทำน้ำหน่อยดิ โอ้ ขึ้น จี๊ดเลยพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย มัก มันขึ้นจมูกนั่นจมูกแห้งมัก มักที่สิกินวาซาบิ อ้วนงามขนาดนั้น นี่เขาเรียกหมึกอะไรนะ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วย เนี่ยหมึกกล้วยครับ แต่ว่ากล้วย <laughs> หายากอยู่ด้วยครับ เนี่ย คำน้ำตาแตกอีกเทียมั้งนะ คำน้ำตาแตก <laughs> ไม่ต้องโอ้ เอาไปลองกินเฮ็ดกินบ้างนะครับ น้ำจิ้มซีฟู๊ดใส่วาซาบิ คนที่เป็นหวัดเบ้อจะโล่งแล้ว จมูกโล่งเลย ไข่มัน ตอนแรงๆตอนเช้าๆ จะเห็นวิถีชีวิตเช้าเลยครับ สิ่งออกเรือ บางคนก็ เรือเขาตอนเช้าบางคนก็เรือออกตอนเช้า สิสลับกัน ทั่วๆไปนะครับ วิวสิเห็นแต่วิวจากครับ เขาตะเกียบมาก็ยังเห็นนะครับวิวว่าก็ตาม ถึงชายหาดหัวหิน จนมาถึงหลังบางไก่ข้างบน จนมาฮอดบางนี้แล้วครับ ทะเลบอกเขียที่บ้านครับ แถวๆชายฝั่งอาจจะมี บ้านพวกมีอันจะกินนี่แหละครับ <laughs> มีผมผู้เดียวนี่แหละที่ว่ามีอันจะกิน ก็เลยยอมกินหาวิธีดิ้นรนหาวิธีกินเอาครับ มันก็มี ความสุขอีกแบบหนึ่งครับของชีวิตของคนชาวเล มันก็ เป็นวิถีของชาวเลอีกแบบหนึ่งครับสนุก บนทุกข์ นะครับอ่ะอย่าเสามันไรกินครับกินกินอย่าบอกถึงความทุกข์ตอนนี้กินอย่างเดียวครับมา อืม เวลานี่เวลากิน ครับ โอ้เป็นตากินคักหนวด สองหนวดรวด เต็มปากเต็มคำ โอ้โห ครับครับ อืม อืม ครับ คลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนนะครับเด้อ เหลืออยู่สามตัว เอาไปให้มือกล้องเพิ่นกิน เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นน้ำลายไหลอยู่เพิ่นบ่ได้ถึงเพิ่นสิบ่ได้กินนั่นนะ จังไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อให้กำลังใจซึ่งกันแล้วกัน เป็นมือใหม่หัดครับจังไรก็รอ แรงใจจากพี่น้องนี่แหละเพื่อนฝูงนี่แหละครับจังไหนกะ กด subscribe กดกระดิ่ง ซื้อ ช่องอ่าลุงกี้ ชวนชิม พากินพาแหลกครับเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับ จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อเมื่อสำหรับมื้อนี้ครับ บ๊ายบายกันเดี๋ยวกันนะครับเด้อสวัสดีครับ